สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามารีวิวเส้นทางท่องเที่ยวชายแดนไทยลาวด้านจังหวัดหนองคายไปที่จังหวัดเลยนะครับเราเสนอไปแล้วเป็นตอนที่หนึ่งวันนี้เรามาเสนอตอนที่สองจากอำเภอสังคมไปที่อำเภอปากชมและไปสิ้นสุดที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยรายละเอียดเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับขณะนี้เราออกจากวัดถ้ำผาตากเสื้อแล้วนะครับแล้วก็วัดดินวัดถ้ำดินเพียงนะครับเราจะไปต่อที่อำเภอสังคมนะครับเป้าหมายเราวันนี้ก็คือสิ้นสุดที่อำเภอเชียงคานนะครับเวลาขณะนี้ก็เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรารีวิวเส้นทางท่องเที่ยววันนี้เป้าหมายสุดท้ายก็คือที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับเส้นทางตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่บนวัดผาตากเสื้อนะครับก็เป็นเส้นทางเลียบฝั่งโขงนะครับขณะนี้ที่เราวิ่งอยู่ขณะนี้นะครับขวามือเราก็คือแม่น้ำโขงนะครับเป็นสภาพเส้นทางซ้ายมือก็เป็นเขาขวามือก็เป็นแม่น้ำนะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่าท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับอยู่ตรงหน้าที่เราเห็นก็คือแม่น้ำโขงนะครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวตะเข็บชายแดนจริงๆขณะนี้เราจะเข้าตัวอำเภอสังคมเหลือระยะทางอยู่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ขณะนี้เราเข้าตัวอำเภอสังคมนะครับจัง ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นอำเภอ เขาเรียกว่าอำเภอชายแดนระหว่าง จังหวัดหนองคายกับ จังหวัดเลยนะครับ คือจุดที่เป็นพื้นที่ของ จังหวัดเลยก็คืออำเภอปากชมนะครับ ขณะนี้เรากำลังเข้าตัว อำเภอสังคมนะครับ อำเภอนี้เราก็ไม่ขอจอดนะครับขอหยุดพัก เราขอไปต่อนะครับ สำหรับอำเภอสังคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอ เอ่อท่องเที่ยว อีกอำเภอหนึ่งนะครับถ้าเป็นเทศกาล ท่องเที่ยวแล้วก็ ที่พัก โรงแรมหรือรีสอร์ทต่างๆก็จะถือว่า เต็มตลอดนะครับ สองสาม เดือนก็จะต้องจองกันล่วงหน้านะครับ เอดมินเคยมาเที่ยว ส่วนใหญ่ก็ เหลือแต่เฉพาะ กางเต็นท์นะครับ ถ้าเป็นพวกรีสอร์ทโรงแรมก็เต็มตลอด วันนี้วันนี้เราที่เราเห็นอยู่ในภาพ ก็คือวันนี้มีตลาดนัดของอำเภอสังคมนะครับ ขณะนี้เราออกจากตัวอำเภอสังคมแล้วนะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอปากชม จังหวัดเลยครับ ขณะนี้เรากำลัง เดินทางเข้าสู่ ตัวอำเภอปากชมนะครับ รู้สึกว่าอากาศ ถือว่าแสงจะย้อนแสงสักหน่อยอยู่นะครับ เพราะว่าเวลาขณะนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่ง นะครับ คืออะไร คือเราขับรถ มา คือเรามาเทียบตะเข็บชายแดน แม่น้ำโขงนะครับขณะนี้ ตามเส้นทางเส้นนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเส้นทางที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เออจะมี ปลาน้ำโขง ไว้ไว้ขายให้ลูกทัวร์นะครับ หรือว่าใครท่องเที่ยวมาเส้นทางเส้นนี้ก็จะมีปลาน้ำโขง ปลาแม่น้ำนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เอ่อเป็นปลาแช่เย็น ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศที่เรามาขณะนี้นะครับ ตามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศสองข้างทางที่เป็นธรรมชาตินะครับ ทางซ้ายมือ จะเป็นเขานะครับขวามือก็จะเป็นแม่น้ำก็คือแม่น้ำโขงนะครับ แต่ริมริมทางนะครับก็จะเป็น สวนสวนกล้วยนะครับ <laughs> เอาง่ายๆก็คือสวนกล้วยของ เอ่อพี่น้องสองข้างทาง อำเภอสังคมและอำเภอปากชมนะครับ แล้วก็สวนยางด้วยนะครับ ถ้าเราดูเผินๆนะครับ บรรยากาศช่วงนี้เหมือนเรา ไป ไปเที่ยวหรือไปทัวร์ทางภาคเหนือนะครับแถบ จังหวัดเชียงราย ครับ เวลาขณะนี้นะครับก็ สี่โมงครึ่งนะครับ ตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆ เรียบ ตะเข็บชายแดน ไทยกับสปป.ลาวนะครับขวามือก็คือแม่น้ำโขง ซ้ายมือก็เป็นเขานะครับ ช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ คือประมาณพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะครับ เป็นช่วงเทศกาลที่เราจะต้องเที่ยว แต่เราค่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินมารีวิวให้ท่านผู้ชมแฟนคลับได้ทราบเส้นทางท่องเที่ยวก่อนนะครับสภาพเส้นทางที่เราเห็นอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางที่ผ่านหมู่บ้านหรือผ่านชุมชนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่เอารถส่วนตัวมา ก็ใช้ความเร็วไม่มากนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ไม่ควรเกิน แปดสิบ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นชุมชนหรือหมู่บ้านอันนี้คือสภาพข้างทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งนะครับ สภาพที่เราเห็นอยู่คืออำเภอปากชมนะครับเออสภาพแม่น้ำโขงนะครับ จะมีเกาะกลางเกาะแก่งถ้าเป็นหน้าแล้งเราก็จะเห็นโขดหินขึ้นจำนวนมากเลยนะครับ ช่วงนี้สภาพเส้นทางช่วงนี้นะครับ ก็จะคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาและก็ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับเออดูจะคดเคี้ยวอยู่สักหน่อยนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายนะครับ เพราะว่าระหว่างทางก็จะมีหมู่บ้านหรือชุมชนอยู่ติดติดกันก็ประมาณประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ถือว่าใครมาก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเหงานะครับ เพราะว่าเส้นทางจะมีชุมชนหรือหมู่บ้านติดกันอยู่ตลอดเส้นทางเลยนะครับตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ สภาพเส้นทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือเขตพื้นที่อำเภอ ปากชมจังหวัดเลยนะครับ พื้นที่ก็ ซ้ายมือก็จะมีสภาพเป็น ภูเขานะครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำโขง แล้วก็จะมีเส้นทางที่เราวิ่งอยู่ขณะนี้คือทางคือทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศไกลๆนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นบรรยากาศทางภาคเหนือเลยก็ว่าได้นะครับ จังหวัดเลย เอ่อที่เรามาเนี่ยก็คืออาจจะย้อนแสงไปสักหน่อยนะครับ ที่เราเห็นไกลๆนะครับ คือเป็นสภาพ ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ เขาจะมีการก่อสร้างทาง คู่ขนานไปกับ แม่น้ำโขงเหมือนกับทางฝั่ง ไทยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆ เพราะว่าเขาเราเห็นมีการ เอ่อ เบิกทางนะครับ หรือเบิกทางหรือเบิกไหลเขาลงมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนา ให้เจริญ เท่าเทียม กันนะครับ ถือว่าเป็น ความเจริญ รุ่งเรือง ของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ ประมาณห้าโมงเย็น ขณะนี้เรามาถึงแยก สามแยกนะครับ ซ้ายมือก็คือจะไปวัดป่าภูก้อน นะครับ ตรงไปแล้วก็จะเข้าอำเภอปากชม นักบุญนะครับ นักบุญนักท่องเที่ยว ก็วัดป่าภูก้อน สภาพทางขวามือนะครับ เราก็จะเห็นสภาพแม่น้ำโขง เลียบไปกับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งที่เราวิ่งอยู่ขณะนี้นะครับ ถ้าเป็นบรรยากาศทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นสวน แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเทือกเขา นะครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติที่ดีนะครับ เขาเรียกว่าขับรถขับรถชมวิวนะครับ การท่องเที่ยวจะให้บรรยากาศก็คือจะต้องมา ช่วง ฤดูหนาวนะครับ เขาเรียกว่า High Season นะครับ ช่วงนี้ที่เรามาถ่ายทำอยู่ขณะนี้ก็คือปลายฝน ก็ว่าได้นะครับ เดือนกันยายน อีกเดือนหน้าก็จะเข้าเดือนตุลาคมแล้วก็จะเป็น ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ถือว่าจะเข้าฤดูท่องเที่ยวแล้ว ขณะนี้เราเข้าเขตเทศบาลตำบลปากชมนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นบรรยากาศ ตะวันทอแสงพอดีนะครับ <laughs> อืม ถือว่าเป็น บรรยากาศชมวิวไปในตัวเลยนะครับ ขณะนี้เรากำลังผ่านตัว อำเภอปากชมนะครับ หรือเทศบาลตำบลปากชมนะครับ เออเสียอย่างเดียวว่า แสง จะย้อนสักหน่อยนะครับ เราอาจจะมอง หรือดูสภาพบ้านเรือน ของพี่น้องชาวปากชมไม่ได้ ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ โดยสภาพทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอำเภอแล้วก็มีเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็อีก อีกซีกหนึ่งทางขวามือ ของแอดมินก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เอออำเภอปากชมก็จะ ติดลำน้ำโขงด้วยนะครับ หลังตัวด้านหลัง ก็จะเป็น ทิวเขาเล็กๆนะครับ ขณะนี้เราออกจากตัวอำเภอปากชม จุดหมายปลายทางของเราก็คืออำเภอเชียงคานนะครับ ทางฝั่งขวาของเราก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับก็ชายฝั่งทางโน้นก็เป็นสปป.ลาวนะครับ ระยะทางจากอำเภอปากชม ไปที่ อำเภอเชียงคานระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ เกือบสามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ โดยสภาพนะครับอำเภอปากชมที่เราผ่านมาแล้ว ก็จะเป็นอำเภอ ที่เส้นทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งผ่านนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นทาง มีการพักแรมก็คงจะเป็น รีสอร์ทตามเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็เราก็ได้ชมบรรยากาศริมชายโขง นะครับ เราดูสภาพเส้นทางตอนเย็นๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าตัวอำเภอเชียงคาน ที่เราเห็นคือสภาพ แม่น้ำโขง เลียบถนนที่เราวิ่งอยู่นี้นะครับ ขณะนี้เราเข้า เขตอำเภอเชียงคานนะครับ แต่บรรยากาศก็ยังเป็น ภูเขาแม่น้ำอยู่นะครับขวามือก็ยังเป็นแม่น้ำโขง ซ้ายมือก็ยังเป็นเขาอยู่นะครับ ถ้าเราดูบรรยากาศนะครับทางขวามือแล้วก็ถือว่าเป็น บรรยากาศชมวิวตลอดเส้นทางนะครับถ้าใครมาเส้นทางเส้นนี้ ก็ถือว่า เป็นการเติมพลังให้ชีวิตนะครับ บรรยากาศธรรมชาติ ใครไม่ใครไม่เคยมาก็ลองดูนะครับ เส้นทางหลวงที่เรามาอยู่ขณะนี้คือหมายเลขสองหนึ่งหนึ่ง นะครับ บรรยากาศชมวิวตลอดเส้นทาง อันนี้เย็นๆนะครับจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ที่เราเห็นอยู่ทางหลัง บ้านเรือนของพี่น้อง อำเภอเชียงคานนะครับ ผ่านชุมชน ที่เราเห็นอยู่หลังบ้านก็จะเป็น ทิวเขาของฝั่งสปป.ลาวนะครับ ถือว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่แม่น้ำโขงรู้สึกว่าจะจะแคบนะครับ เขาเรียกว่า ว่ายข้ามก็ได้นะครับ ขณะนี้เราจะเข้าตัว อำเภอเชียงคานแล้วนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีๆ <laughs> เป็นบรรยากาศทาง ฤดูท่องเที่ยวแล้วนะครับคือฤดูหนาว เหมือนเหมือน เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับเรามาบรรยากาศท่องเที่ยวแล้ว ขณะนี้เราก็มาถึงตัว อำเภอ เชียงคานแล้วนะครับ ถือว่าคลิปนี้ เรามาได้หลายบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่ ตอนเที่ยงเลยนะครับ บรรยากาศเที่ยงวันบรรยากาศตอนบ่ายบรรยากาศตอนเย็น ขณะนี้ก็แปด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับคือหกโมงครึ่ง อ่าก็ถือว่า เป็นคลิปที่ รีวิวได้หลายบรรยากาศนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นสิ้นสุด การรีวิวเส้นทางท่องเที่ยว จากหนองคายมาที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่นะครับ เออสบายสบาย อ่า สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ ขอจบ การรีวิว เส้นทางหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยวนักเดินทาง อีกประมาณหนึ่งเดือนก็จะเป็น เทศกาลท่องเที่ยวแล้วนะครับ ถือว่าแอดมินเป็น คนเบิกทางก็แล้วกันนะครับ สบายสบายไม่มีอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ